เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่เน่วมุง่งตรองหนทางออของพระรนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้ดังขัดสมาเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรด,ดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายบายหลับตาของเราเบาๆ พ่อลูกพอสบายสบายคากับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสคลากังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกรุกในทุกสิ่ง ทำใจของเราให้ว่างๆลดปล่อยวางทำใจของเราให้ว่างๆให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นมนมที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมติว่า เราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นเรานำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งไอเส้นด้าทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะ มาเกิดก็ต้องมาตรงนี้ไปเกิดคือตายก็ตัองเริ่มต้นจากตรงนี้เวลาหลับก็หลับอยู่ที่ตรงนี้ตื่นก็ตรงนี้เกิดนับหลับตื่นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะจ้ะคือมาเกิดเนี่ยเราเป็นกายละเอียดมาเข้าปากช่องจมูก สองบิดาหญิง้ายชายขวาแล้วก็ไปตามฐานต่างๆฐานที่สองที่เปล่าตาหัวตาตรงน้ำตาไหลฐานที่สามที่กลางกักทิสะในระดับเดียวกับหัวตาฐานที่สี่ก็บปดานปากช่องปากที่อาหารจำลัก ฐานที่ห้ากับปากช่องคอเหนือลูกก็เดือกฐานที่หกกักลางท้งทองในระดับเดียกับสะดือของเราและวก็มาจุดจุดฐานที่เจ็ดของบิดาตรงนี้แหละแล้วก็ดึงดดไปหามารดาเพื่อประกอบธาตุทำส่วนอยาแล้วก็เคลื่อนย้ายไปตามฐาน เจ็ดอกสี่สามสองหนึ่งเข้าทางปากช่องจมูกของมารดาไปตามฐานนึ่งฐานแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเมื่อประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบถูกส่วนรวมกันพ่อแม่และตัวเราเป็นลูกก็บังเกิดขึ้นมาโดยรูปกายเนื้อนะจ๊ะ มาเป็นกายเนื้อแล้วเวลาตายก็ตรงนี้ใจจะอยู่ที่ฐานที่เจ็ดแล้วก็เคลื่อนไปฐานที่หกห้าสี่สามสองหนึ่งออกจากปากช่องจมูกไปแสวงหาที่เกิดใหม่หลับก็ตรงนี้ตื่นก็ตรงนี้เกิดดับหลับตื่นอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับนักเรียนใหม่ และที่สำคัญยังเป็นต้นทานคือจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนานิาพพา์ที่พระเจ้าอารหันต์เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งจากสรรสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายแล้วใจท่านก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ด พอถ,ถูกส่วนก็ตกศูนย์เคลื่อนกัาไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ย่างใหญ่ก่กาขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือโตเท่าฟองไข่แดงของไก่บ้างใหญ่กว่านี้บ้างตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากันแต่จะเป็นดวงใสกลมรอบตัวเมันดวงแก้วใสเหมือนกับเพชรที่จะละในแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ไม่แสบตาไม่จ้าตาไม่คืนตาคือจะใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนเหมือนเพ็ญนเลยยิ่งกว่านั้นทำดวงนี้คือความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ที่ยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีก เรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนานิพพานในเส้นทางสายกลางภายในของตัวท่าน ช่นเดีกับตัวเราเพราะมีอย่างนี้อยู่ทุกๆุกคนในโลกและท่านก็เห็นไปตามลำดับในกลาโดวงพฐมรรคก็จะเห็นดวงสีกลางดวงสีนี้ดวงสมาธิกลางดวงสมาธิเห็นดวงปัญญาคือเข้าถึงดวงปัญญากลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงมีมุต โดยมุ่ก็จะเข้าถึงโดยมุติญาณทัสันนะจะเป็นดวงใสใสสว่างยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนๆกันอยู่เป็นหกดวงหนึ่งชุดกลั่นใจของเราให้ใสใสกลั่นของท่านให้ใสใสจะกระทั่งเขาถึงกายภายใน กายมนุษย์ละเอียดเราทำการทำอย่างนี้ไปทีเลือกก็เห็นกายในกายแต่ละกายก็จะถูกเชื่อมโดยดวงธรรมหนึ่งชุดหกดวงนั่นแหละคือดวงธรรมาวาสาสิบฐานดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณรัสน้สนกันอยู่ แล้วก็เชื่อมก็ถึงกายอื่นอีกตั้งแต่กายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียดกายโาพมหยาบอารมละเอียดกายอารมณมหยาบอารมณมละเอียดกายธรรมโคตปูหยา,โยา,า,ยโาบญญาโคตปูละเอียดกายธรรมปตอดาบันหยาบปตดาบันละเอียด กา,ก,ากายทำพระสกิตาคามีหยะกกายทำพระสกะิตาคามีละเอียดกายทำพระนาคามีหยักกายทำพระนาคามีละเอียดกายทำพระรหัสหยักกายทำพระรหัสละเอียดสันซอนงินหยุดกายทำพระโสดาบันหยัคือ,คอโสดาปฏิมักคือหยากเป็นมักละเอียดเป็นผล เป็นชั้นๆเัินเข้าไปอย่างนี้แหละและในีสุดก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายะตนะนิพพานได้มรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัวของท่านเช่นเดียวกับมีอยู่ในตัวของมนุษย์ต่างแต่ว่ามนุษย์ตัวๆไปไม่รู้ว่ามีอยู่แต่พร,ระสมมรสมุติเจ้า ท่านได้เข้าถึงจึงรู้ว่ามีอยู่และมนุษย์ทุกคนในโลกก็มีอยู่ไม่ได้บรรลุแล้วโดยพระมหากรุณาลักษณปรานาดีต่อเพื่อนมนุษย์และเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงนำมาถ่ายทอดมาสอนไว้ทําอย่างท่านอย่างนี้ เราก็จะได้รู้รมอย่างนั้นทำอย่างท่านก็จะเป็นอย่างนั้นและวก็มีหัวข้อปฏิบัติมากมายรวมแล้วได้8ปดหมื่นสี่พันปฐมมรรซึ่งท่านสรุปยอ่อารวมเป็นอริยมรรคคือหนทางที่จะไปเป็นพระอริยเจ้า หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนั้นมีข้อปฏิบัติเรียงไปตามลำดับอยู่แปดข้อเหมือนมันในแปดขั้นที่จะต้องทำตามรอยนี้ผิดจากนี้ไปไม่ได้ถ้าอยากจะเป็นอย่างพระองค์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เราเห็นว่าชีวิตในสังสรารวาัฏน่ะมาเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ปลดปลายจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์เราสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เป็นต้นแล้วก็มีความโศกเศร้าเสียใจขับแกนใจลำพิไยล,ลำพานอะไรต่างๆเหล่านั้นมันเกิดขึ้นทั้งหมด เมืเพราะมีการบังเกิดขึ้นของกายมนุษย์เมื่อมีเกิดจึงมีแก่เจ็บตายอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้สิ่งเหลนั้นบังเกิดขึ้น mm. ก็ต้องไปเกิดพาเป็นมนุษย์จะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องทำตามแนวทางนี้มันใดแปดกัน หรือข้อปฏิบัติ8ข้อที่เรียกว่าอารยมรรคถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ถ้าไม่ปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรก็มีทุกข์อยู่เรื่อยไปจนชาชินทุกข์ในมนุษย์ยังพอทนได้แต่ทุกข์ในอบายที่เราไม่เห็นไม่รู้จักมันทนได้ยากมากมันทรม,มารมาก แล้วมบาบังเกิดึกนดในความไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยเรารู้ว่าตัวเองไม่รู้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำไงถึงจะพ้นทุกข์หลับทุกข์ได้ก็ไม่รู้อีกมันจึงเป็นอันตรายตอนนี้เมื่อพระองค์บังเกิดขึ้นแล้วบรรลุแล้วนำมาถ่ายทอดแล้วผู้มีบุญมีปัญญาก็จะ เงียบสดระดับฟังตั้งใจฟังเมื่อใครโกรธในสติปัญญาก็แจ่มแจ้งหายสงสัยเกิดปิติเกิดกำลังใจสุขใจเกิดฉันทะอยากจะเป็นอย่างพระองค์บ้างก็จะทำความเห็นให้ตรงสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ข้อปฏิบัติอื่นๆก็จะเรียงมาตามลำดับคืออยากทำด้วยความสมัครใจเมื่อเข้าใจเรื่องราวความปจริงชีวิตว่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็สรุปในข้อสุดท้ายคือสัมมาสมาธิเป็นบันไดขั้นสุดท้ายที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรยาาิยเจ้า เสงพระเจ้าคุณหลวงพ่อวัดปากนาบาส์เจิจิญหเลยหลวงปู่วัดปากนาบารททเจเิญท่านสลปว่ายุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอารหันต์คือให้มันง่ายเข้ามันรักเข้าเพราะว่าบางคนมีความพร้อมในการทำสมาธิแต่ไม่พร้อมที่จะเข้าใจอีกเจ็ดข้อ โดยอ้างว่าไม่มีเวลาและอารมณ์ติดโน่นติดนี่อะไรตลพพัปเพราะฉะนั้นท่านก็รับตัดตอนวน่าหย,ยุดเป็นตัวสำเร็จมาลงที่สมมาสม,มาธิซะเป็นวิธีทางรัดตรงเพราะ,ะจะเริ่มต้นจากอะไรลงท้ายก็สมมาสม,มาธิเมื่อเข้าถึงสมมาสม,มาธิคือใจหยุดนิ่งได้แล้ว เจ็ดข้อจึงรู้เป็นแปดข้อก็จะเข้าใจเองแล้วก็สมัครใจที่จะทำเช่นนั้นเพราะนั้นหยุดจึงเป็นตัว